สอบกองทุนสอบอย่างไรให้ผ่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดแนวทางการสอบวิธีการสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ว่าจะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่กำลังสอบกองทุนอยู่ ก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนการสอบผมจะแนะแนวเป็นสาม step นะครับ หนึ่ง กฎการสอบเบื้องต้น สอง แนวทางระบบการเทรด สาม แนวทางจิตวิทยาการสอบ เดี๋ยวเริ่มจากกฎการสอบเบื้องต้นกันเลยครับ รูปแบบการสอบมีอยู่ สาม แบบนะ ปกติโดยทั่วๆไปเหล่ากองทุนต่างๆนะครับ ก็จะมีการสอบแบบ หนึ่ง เฟสนะครับ สอง เฟส และ สาม เฟสเนาะ แต่รูปแบบที่ สี่ นี้ไม่ใช่การสอบนะครับ ก็คือซื้อพอร์ตสอบเป็น instant นะครับ เราสามารถซื้อพอร์ตสอบแล้วก็มาเทรด แล้วก็แชร์ profit share กับทางกองทุนได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะแบ่ง profit share น้อยไปนะครับ และวันนี้ผมจะมาพูดการสอบ evaluation แบบ สอง เฟสนะครับเนาะเพื่อนๆ เป็นการเทรดแบบปกติทั่วไป และคนทั่วๆไปสอบกันนะครับ เราจึงมาเจาะลึกการสอบแบบ สอง เฟสกันดีกว่าครับผม ทบทวนการสอบเบื้องต้นนะครับ evaluation สอง เฟสนะ หรือการสอบแบบ สอง step หรือสอบ สอง ครั้งนะครับ เราต้องผ่านเฟสที่ หนึ่ง แล้วก็ต้องผ่านเฟสที่ สอง นะครับ ก่อนที่จะได้รับพอร์ตจริง หรือพอร์ต funded ของทางกองทุนนะครับ หรือเราก่อนที่เราจะได้รับเงินทุนเนาะ เราต้องเทรดให้ผ่าน สอง เฟสก่อนนะครับ อันดับแรกนะ เฟสแรกเพื่อนๆ หลังจากที่เราสมัครสอบไปนะครับ จ่ายเงินค่าสอบไป เราก็จะได้พอร์ตสอบมาสอบนะครับ อันดับแรกนะครับ เฟสแรกเป้าหมายกำไรเขาก็จะให้ทำกำไรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทั่วไปแล้วกองทุนก็จะมีทั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ และก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เราต้องทำ profit target สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับ ก็คือ daily drawdown เนาะ หรือกฎการสูญเสียรายวันนะครับ ติดลบได้ต่อวันนะ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอ็ม ดี ดี นี่หมายถึงว่า Max Drawdown นะครับ ขาดทุนได้สูงสุด หรือ Drawdown ได้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ ถ้า สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เราก็จะตกทันทีนะครับ แล้วก็ Trading Day หมายถึงว่าขั้นต่ำนะครับ อ่า แล้วแต่กองทุนเนาะ บางกองทุนก็ให้เทรดขั้นต่ำ สาม วัน สี่ วันนะครับ บางกองทุนก็ ห้า วัน นี้ผมก็ยกตัวอย่างนะครับ ว่ากองทุนอาจจะมีกฎบังคับนะครับ มี Trading Day นะครับ เราต้องเปิดเทรดขั้นต่ำก็คือ ห้า วันเทรดนะครับ นี่ก็เป็นกติกาหลักๆนะในการเทรดนะครับ นี่ก็คือการเทรดแบบเฟสหนึ่งเนาะถ้าหากเราทำกำไรได้นะครับ โดยที่ไม่ได้โดน Daily Drawdown หรือ Max Loss นะครับ หรือ Max Drawdown นะครับ เราทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้พอร์ตใหม่มาให้สอบนะครับ นั่นก็คือเฟสสอง ส่วนเฟสสองนะครับ ทุกๆกองทุนส่วนใหญ่เลยก็จะให้เป้ากำไรครึ่งหนึ่งของเฟสหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางกองทุนนะครับ มี แปดเปอร์เซ็นต์ เฟสสองก็อาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทั่วไปกติกาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป้าเฟสสองก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Daily Drawdown นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Max Drawdown เนาะไม่ให้ติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากเราเทรด Trading Day ครบ ห้า วันอีกนะครับก็ตามกติกานั่นแหละก็แล้วแต่กองทุนนะครับว่าเขาจะให้เราเทรดไปกี่วันนะหลังจากที่เราผ่านเฟสหนึ่งมานะครับเราก็สอบเฟสสองต่อเนาะหลังจากที่ผมอธิบายกติกาเฟสสองเสร็จนะครับถ้าหากเราทำกำไรผ่านนะครับหรือทำตามเป้าได้นะครับเราก็จะได้รับพอร์ต funded นะครับนั่นก็คือการรับพอร์ตจริงส่วนพอร์ตจริงนะครับอันดับแรกเลยก็คือไม่มีเป้านะครับเราทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้แบ่งส่วนแบ่งกำไรเท่านั้นนะครับอาจจะเป็น แปดสิบต่อ ยี่สิบ นะครับหรือ เจ็ดสิบห้าต่อ ยี่สิบ หรือบางกองทุนให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกองทุนรับไป สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กฎกติกาก็เหมือนในตอนสอบเลยนะครับเพราะว่าพอร์ตจริงเนี่ยก็จะไม่สามารถ drawdown daily drawdown เนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ max drawdown ก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กองทุนส่วนใหญ่นะครับเขาให้เราเทรดขั้นต่ำ สิบสี่ วันนะถึงจะสามารถถอนเงินครั้งแรกได้เนาะส่วนใหญ่นะครับจะเป็น bi weekly นะหรือ สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่เราเปิดเทรดวันแรกนะครับ สิบสี่ วันก็จะสามารถถอนได้เนาะนี่ก็คือกฎการสอบกติกาเบื้องต้นในการสอบสองเฟสนะครับเดี๋ยวไปคุยแนะแนวทางนะครับวิธีการสอบว่าเราจะสอบผ่านยังไงกันเนาะสอง แนวทางระบบการเทรดผมจะเริ่มจากเราต้องกำหนด risk reward นะครับหรือ อาร์ อาร์ เนาะการเทรดนะครับเราต้องจัดแจง position มีกำหนด อาร์ อาร์ อย่างชัดเจนนะครับก็คือ risk reward ratio นะครับถ้าหากเรากำหนด risk reward ได้เนี่ยความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยถ้าเราจัดเป็นส่วนได้โอเคนะครับการสอบก็จะทำให้เราบริหารจัดการเป็นเรื่องง่ายนะครับหลังจากที่เรากำหนด risk reward ไว้แล้วนะครับเราต้องควบคุม daily drawdown นะครับไม่ให้ติดลบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราควรที่จะเหมาะสมกับการหยุดก็คืออาจจะติดลบสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะพอก็ได้นะหรือบางคนอาจจะใช้สุดๆก็คือใช้ความเสี่ยงที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็หยุดนะครับห้ามเทรดต่อนะครับนี่ก็คือเป็นการควบคุม Daily Drawdown นะครับพอเราควบคุม Daily Drawdown แล้วเพื่อที่จะไม่ให้เกิน Max Drawdown นะครับหรือสูญเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในตามกฎของทางกองทุนเขาตั้งไว้เนาะว่าไม่ให้เราขาดทุนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับเราต้องควบคุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิธีการเทรดกำหนด อาร์ อาร์ กันก่อนเลยนะครับหรือ Risk Reward Ratio เนาะผมขออนุญาตใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เพื่อให้เห็นภาพตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับผมพูดก่อนเลยนะครับว่าการสไตล์การเทรดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง หรือต่ออะไรก็ช่างนะครับอยู่ที่ความพอใจหรือสไตล์การเทรดของเรานะครับแต่ถ้าหากเราบริหารจัดการ Risk Reward เนี่ยหรือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ในรูปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตัวอย่างไปเปรียบเทียบตามสไตล์การเทรดของตัวเองนะครับ อย่างเช่น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง แบบนี้นะครับ ถ้าหากเราเทรดทองคำเนาะเราตั้ง ความเสี่ยงไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตเนาะถ้าหากเราทำกำไรหรือ Take Profit ได้นะครับ เราก็จะบวกที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆ หรือคิดง่ายๆ คราวนี้เราจะผ่านกองทุนได้อย่างไร ก็คือเราก็แค่เทรดชนะ สี่ถึงห้า ไม้นะครับ นี่ก็แน่นอนครับเราผ่านได้แน่นอนถ้าหากเราชนะต่อเนื่องนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเทรดแบบใดนะครับ มันก็อาจจะเจอความผิดพลาดนะครับ หรือเราอาจจะโดน เอส แอล โดน Stop Loss เนาะ อันนี้ผมพูดเลยว่าเราก็ต้องเทรดตามระบบไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราแพ้นะครับ เราแพ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอาจจะใช้ความเสี่ยงแค่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะ อันนี้ผมพูดบอกแล้วนะว่าแล้วแต่รูปแบบนะครับ แต่ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ เข้าใจภาพแล้วก็มองภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับเนาะ อันนี้ผมพูดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ย้ำนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ บางคนอาจจะใช้ความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ Take Profit ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเปิดไป สอง ไม้เนี่ยก็อาจจะผ่านเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนหรือรูปแบบการเทรดในแต่ละคนเนาะ แต่นะครับผมแนะนำว่าถ้าหากเราใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เนี่ย เราใช้ความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากเราแพ้ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามไม้นะครับ แพ้ต่อเนื่อง หรืออาจจะแพ้ไปที่ สี่ ไม้นะครับ เราควรที่จะหยุดทันทีเนาะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงที่เราจะโดน Daily Drawdown นะครับ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากเราใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่แนะนำให้เราใช้ความเสี่ยง ห้า ไม้นะ หรือให้ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เราตกแน่นอนนะครับ เพราะว่าไหนก็จะบวกค่า spread นะครับ ไหนก็จะบวกค่าคอมมิชชั่นนะครับ เพราะว่า เอส แอล เราเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะตามที่เราคำนวณอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดให้เห็นภาพแล้วกันนะครับ เปรียบเทียบอีกหนึ่ง position นะครับ นี่ก็คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ เนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ก็ใช้แบบเดิมนะครับ นี่เปรียบสมมุติว่าเราใช้ความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำกำไรอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ เราจะชนะแค่ สอง ไม้นะครับ หรือ สาม ไม้เนี่ย เราก็จะผ่านแน่นอนนะครับ นี่ก็ถึงเป้าไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับความเสี่ยงหรือ อ่า ทำกำไรที่มากขึ้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากเราใช้ อาร์ อาร์ ที่สูงเนาะ มันจะทำให้ win rate เราต่ำนะครับ แต่ win rate ต่ำก็สามารถผ่านได้นะครับเพื่อนๆ นี่ยิ่งมีแนวโน้มที่จะผ่านสูงนะครับ ถ้าหากเราเทรดตามรูปแบบนี้หรือเทรดตามแผนนะครับเนาะ แต่ในความเป็นจริงนะ อันนี้ผมพูดเรื่องด้านจิตวิทยาการเทรดด้วย หลายคนนะครับก็อาจจะมีความกลัวเนาะ กลัวตก กลัวสอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย อาจจะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ทำตามแผนเนาะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะไม่ทำตามแผนก็เลย พูดง่ายๆมีอารมณ์เข้ามาในการเทรดในการสอบนะครับจึงทำให้เราส่วนใหญ่ตกกันนะครับเนาะเรื่องจิตวิทยาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในการสอบครับ สาม แนวทางจิตวิทยาการสอบผมบอกแล้วนะครับว่ามันสำคัญจริงๆเนาะเพราะว่าการสอบเนี่ยเราจะมีอารมณ์นะครับอารมณ์มากกว่าการเทรดพอร์ตตัวเองนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเรากลัวที่จะสอบตกนะครับแล้วก็สองมีความที่อยากจะผ่านนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทั้งกลัวตกและอยากผ่านเนี่ยมันคือความกดดันนะครับอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์เลยนะครับจากที่เคยสอบมานะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบครั้งไหนมันก็จะมีอารมณ์ขึ้นมานะครับไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะทำให้เราไม่เทรดตามระบบนะครับเพราะว่ากลัวตกแล้วก็อยากที่จะผ่านนี่แหละอาจจะมีการ overtrade นะครับอาจจะมีการเทรดแก้แค้นอันนี้ก็ต้องอยู่ใน mindset หรือจิตวิทยาในการเทรดของเราละกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วคนที่สอบตกนะครับอยากจะแก้ตัวสอบใหม่ทันทีเนาะมันเป็นเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับความเสี่ยงของการสอบกองทุนก็คือถ้าคุณสอบตกเนี่ยมันจะเหมือนเล่นเกมนะครับเราอยากที่จะชนะนะครับมากกว่าที่จะแพ้อยู่แล้วเนาะมันเป็นเรื่องพื้นฐานของจิตวิทยาของมนุษย์นะครับเมื่อเราตกแล้วเนี่ยเราอยากจะสอบแก้ตัวใหม่นะส่วนใหญ่นะครับพอร์ตที่สองพอร์ตที่สามที่เราสมัครไปเนี่ยมันจะเป็นการเทรดแก้แค้นนะครับเนาะเราจะไม่เทรดตามระบบนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนี่ผมแชร์ตามประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับแล้วยิ่งเราผ่านแล้วเนี่ยยิ่งกดดันนะครับถ้าหากเราได้รับพอร์ตจริงมาเนี่ยอันนี้ผมแชร์เลยนะครับว่ายิ่งเราได้พอร์ตจริงมาเนี่ยเราจะยิ่งกดดันกลัวที่จะไม่ได้ถอนเงินนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเกมเกมหนึ่งนะครับที่เราต้องก้าวผ่านหรือต้องข้ามมันให้ได้นะครับเราถึงจะสำเร็จในการสอบกองทุนแล้วก็ถอนเงินจากทางกองทุนได้นะครับหรือทำกำไรกับทางกองทุนไปได้เรื่อยๆเนาะเราต้องผ่านเรื่องพวกจิตวิทยาพวกนี้ให้ได้นะครับนี่ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้เพื่อนๆฟังนะครับเนาะตอนแรกนะครับถ้าหากเรายังไม่มีประสบการณ์หรือความรู้ที่มากพอนะการสอบกองทุนนี่จะเป็นเรื่องยากนะครับถ้าหากเรามีความรู้มากพอแล้วก็มีประสบการณ์ที่เพียงพอนะครับมันก็จะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแนวทางให้นะครับให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าอันดับแรกนะครับมันมี demo ให้เราทดลองสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนๆนี่ผมก็ยกตัวอย่างแล้วกันอาจจะเป็นกองทุน FTMO นะครับเราสามารถสมัครสอบ demo แล้วก็ลองฟรีๆได้เลยนะครับก็มี dashboard อะไรให้ดูนะครับแล้วก็มีการตกการผ่านเหมือนกันกับเราสมัครสอบเลยนะครับอันนี้เราควรที่จะไปทดลองให้ช่ำชองก่อนนะครับเพื่อนๆให้เรามี ขบวนการหรือวิธีการสอบให้มันดีก่อนเนาะเราถึงจะมาสอบอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เราควรจะศึกษาให้ดีก่อนทำการสอบทุกครั้งนะครับเพราะว่าที่เราทำการสอบไปเนี่ยเราไม่ได้สอบฟรีนะเราต้องจ่ายเงินนะครับเราต้องมีการเสียเงินจ่ายค่าสอบนะครับเนาะอันนี้ก็อาจจะทำให้เงินของเพื่อนๆเนี่ยสูญเสียไปได้นะครับเราควรที่จะศึกษาความเสี่ยงก่อนการสอบกองทุนนะครับผมก็มีทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆหรือกดไปที่ description นี้ได้เลยนะครับต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังสอบหรือศึกษาการเทรดกองทุนสอบกองทุนอยู่นะครับให้เพื่อนๆได้เจอประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนที่สอบเนี่ยสามารถผ่านกันได้ทุกคนแล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรจากกองทุนเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักอย่างที่สมใจปรารถนาละกันนะครับเนาะด้วยความหวังดีจริงๆนะครับเพื่อนๆเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ